านีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ ฮะ อะไรนะ ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
รวมพลังหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมก.
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน LINE สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แลงวันนี้ครับอยู่กับผมภานุเมธตันรักษาที่นี่ครับสถานีวิทยุมก.ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางของการสื่อสารครับ ป้ากันวันนี้ครับเป็นวันหยุดชดเชยนะครับวันวิสาขบูชารวมไปถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษาขององค์ราชินีของเราตัวเองนะครับ3 มิถุนายนที่ผ่านมา ตรงกับวันเสาร์พอดีก็เป็นวันชดเชยหยุด3วันยาวๆนะครับจนถึงวันจันทร์วันนี้ครับก็ปะกันที่นี่ข่าวสารดีๆ ที่สถานีมก.ยังคงเอามาฝากคุณฟังเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็ แรงๆนะครับกินข้าวกินปลา ฟังข่าวไปด้วยนะครับ อันนี้คือข่าวที่ เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เอามาบอกมาเล่า ที่บ่ได้ใส่สีนะครับบ่ได้ใส่อารมณ์นะครับสมัยนี้มันมีรายการนักอ่านข่าวเนาะคือใส่อารมณ์ไปตัวนะครับเชียร์ออกนอกออกแต่อันนี้เขาก็บอกว่าอะไรเพียงแต่ว่า มันเปิ้นฮ้องอยู่ฮะบริบทสังคมมันเปลี่ยนไปคนมันชอบอย่างอี้เนาะเปิ้นก็เลยจัดอย่างอี้แต่ว่า สถานีมก.ครับคงไว้ซึ่งความถูกต้อง ทรงไว้ซึ่งนะครับคงไว้ซึ่งข่าวสารที่เป็นจริงนะครับเอาข้อเท็จจริงมานำเสนอไม่ได้เอาข้อคิดเห็น ของผู้ดำเนินรายการไปใส่ตัวเอาอีกแล้วกันนะครับเพียงแต่ว่าส่วนไหนตรงไหนที่มีข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะมีให้ไว้แต่ท่านก็เอาไปวินิจวิเคราะห์นะครับดูความถูกต้องเอานะครับเพราะว่าข่าวสารปัจจุบันนั้น อุ้ยยากครับ บางทีแต่บัดแต่บ่ฮู้นะครับเฮาส่งต่อกันทั้งไลน์ใน Facebook ในโซเชียลทั้งหลายเนี่ยทั้งมวลในส่งกันต่อกันมานะครับบางทีเป็นข่าวปลอมนะครับซึ่งเรื่องนี้ต้องช่วยกันตรวจช่วยกันสอบนะบ่ว่าจะเป็นเรื่องนะองค์กรหน่วยงานต่างๆที่เปิ้นว่ากันไว้อย่างเช่นชัวร์ก่อนแชร์นะบางทีบางคนมันได้ข่าวมาหัวนี้แต่บ่ฮู้ส่งไปละ มันมีความผิดตามกฎหมายด้วยนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับข่าวสารวันนี้ครับไปติดตามเรื่องราวดีๆ บทสรุปนะครับที่ผ่านมานะครับเพราะวันก่อนนี้ ช่วง วันพระเนาะวิสาขบูชาหลายท่านก็คงไปทำบุญใส่บาตรนะครับหรือว่าไป พาครอบครัวไปแอ่วฮั่นแอ่วนี่นะครับก็อิ่มบุญกันไปพักผ่อนกันไปนะเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ก็ ทำงานวันอังคารเนาะวันจันทร์ก็ยังหยุดอยู่นะครับก็ พักผ่อน นะครับเตรียมพร้อมร่างกายให้ดีนะครับสุขภาพแข็งแรงนะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มีชัยไปกว่าครึ่งสุขภาพบดีนี่อย่างดึงมาได้นะครับอันนี้สำคัญฝากกันไว้ตัว เอาละครับไปที่ตามข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อเลยครับ ไปกันที่เรื่องนี้ครับ น่าสนใจเลยทีเดียวเรื่องของฝนฟ้า วันก่อนก็เพิ่นบอกว่าเข้าสู่ฤดูฝนตั้งแต่22พฤษภาเนาะที่ผ่านมานะครับพอเข้าสู่ปั๊บเอาละฮ้อนแต่ฮ้อนไหวนะครับก็เพิ่นบอกว่าช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นช่วงที่ฝนอาจจะมีพ่องบ่มีพ่องแล้วเนี่ยคือฝนทิ้งช่วงได้เพราะนั้น การใช้น้ำก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็อากาศจะฮ้อนตัวเพิ่นบอกนะครับถ้าฝนตกอากาศจะฮ้อนมากนะครับ ก็ เพิ่นฮ้องว่าสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนเนาะ ฤดูกาลมันก็เลยเพี้ยนกันไป แต่ที่สำคัญครับก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ไปข่าวอื่นกันต่อเลยครับอันนี้ เรื่องของมะม่วงนะครับอันนี้เป็นเรื่องดีเลยนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ชูมะม่วงพรีเมียมสร้างรายได้ให้พี่น้องเกษตรกรปีละหลายล้านบาท นายเจริญพิมพ์ขานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าทางจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับกรมการค้าภายในนำผู้ประกอบการห้างร้านสินค้าค้าปลีกโมเดิร์นเทรดเป็นผู้รวบรวมผู้ส่งออกรวมถึงสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงในพื้นที่เข้าร่วมทำสัญญา MOU รับซื้อผลผลิตมะม่วงจากกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่มะม่วงของอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ 9,800 ตัน รวมไปถึงการเชื่อมโยงมูลค่าผลผลิตต่างๆ โดยมีมูลค่าการซื้อขายรวมแล้วกว่า 460 ล้านบาท ภายใต้มาตรการในเรื่องของการบริหารจัดการผลผลิตผลไม้ปี 2566 ตามแนวทางอมก๋อยโมเดล ซึ่งมะม่วงนั้นถือเป็นผลไม้เศรษฐกิจขึ้นจื้อแห่งที่หนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ หลายๆที่ได้มีการผลิตกันสูงบอกว่าจะเป็นพื้นที่อำเภอดอยหล่อหรืออำเภอทางตอนเหนือ โดยเฉพาะดอยหล่อนั้นมีพื้นที่ปลูกแปลงใหญ่กว่า 3,300 ไร่ เกษตรกรกว่า 800 ราย พันธุ์ที่ปลูกง่ายที่สุดคือจินหวง หงไคเทอร์ งาจ้างแดง แดงจักรพรรดิ R2B2 ซึ่งตลาดส่วนใหญ่ได้เป็นตลาดต่างประเทศ ทั้งจีน มาเลเซีย อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น รวมถึงมะม่วงแปรรูปอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอบแห้ง แช่อิ่ม ซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบของทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ในแต่ละปีนั้นสร้างมูลค่าให้การค้าขายทั้งในและต่างประเทศ พี่น้องประชาชนได้รับรายได้หลายปีละหลายร้อยล้านบาท กรมบริการวิชาการงานรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร ศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรเชียงใหม่ จัดหน่วยบริการเรื่องของ GAP เคลื่อนที่ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากลุ่มบริการวิชาการงานรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร จังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดหน่วยบริการ GAP เคลื่อนที่เพื่อให้บริการตรวจรับรองมาตรฐาน GAP ให้กับพืชได้แก่กลุ่มส้ม ลิ้นจี่ และมะม่วงให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของตำบลแม่นาวาง ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อาย และตำบลแม่ทะลบอำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมให้พี่น้องเกษตรกรที่ต้องการได้ใบรับรองการประกอบการจำหน่ายผลผลิตที่ได้ GAP รวมทั้งมีการลงพื้นที่แนะนำวิธีการตรวจสอบและคัดแยกผลผลิตที่พบศัตรูพืชให้กับพี่น้องเกษตรกร โดยมีองค์ความรู้ในการดำเนินการ มีพี่น้องให้ความสนใจ และมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นผู้ร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้ โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรเชียงใหม่ ก็มีแผนที่จะจัดหน่วยบริการ GAP เคลื่อนที่แบบนี้ไปยังพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นถิ่นทุรกันดารยากลำบากในพื้นที่ตอนบนและตอนใต้อย่างต่อเนื่อง จึงให้พี่น้องเกษตรกรนั้นติดต่อขอรับบริการได้ตามจุดบริการที่มีการเคลื่อนที่ไป หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ทุกวันเวลาราชการ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเชิญชวนน้องนักเรียนมัธยมร่วมแข่งขันปริศนาดาราศาสตร์ประจำปี 2566 นางสาวจุลดาขาวสะอาดผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน หรือสดร.เปิดเผยว่าทางหน่วยงานได้มีการจัดกิจกรรม Astro Challenge ปริศนาดาราศาสตร์ประจำปี 2566 ครั้งที่ 3 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยจะมีการจัดขึ้นในช่วงของวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ 18 สิงหาคมนี้ที่บริเวณที่เวทีกลางของงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปีที่ Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้จะเป็นการเปิดเวทีให้พี่น้องเยาวชนของไทยนั้นได้แสดงความสามารถความรู้สร้างแรงบันดาลใจ รวมไปถึงเรื่องของการสร้างบรรยากาศการเรียนนอกโรงเรียนได้ดีเป็นอย่างหนึ่งเป็นการทดสอบความรู้ในเรื่องของดาราศาสตร์นอกเหนือจากห้องเรียนที่ได้มีการเรียนการสอนและหัวใจการแข่งขันทางทฤษฎีหรือการคำนวณแต่เป็นการแข่งขันเชิงไหวพริบปฏิภาณและการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทั้งนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีในการจัดกิจกรรมครั้งที่ผ่านมามีนักเรียนทั่วประเทศสนใจเข้าร่วมกว่า 5,000 คนสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้และปีนี้นั้นการแข่งขันจะจัดเป็นแบบทีมทีมละ3คนแบ่งเป็นรอบคัดเลือกและรอบรองรอบชิงชนะเลิศซึ่งรอบคัดเลือกนั้นจะคัดเลือกจากตัวแทน4ภูมิภาคได้แก่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ภูมิภาคละ2ทีมรวมทั้งหมด8ทีมเข้าร่วมในรอบชิงชนะเลิศช่วงสุดท้ายภายในงานซึ่งผู้สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง4มิถุนายนนี้ทางเว็บไซต์ Astro Challenge 2023 Regis หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.narit.or.th หรือสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ 053-121-268 ต่อ 210 ถึง 212 ในวันเวลาราชการ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนแม่กวงอุดมธาราประชุมต่อยอดโครงการประตูระบายน้ำบ้านแม่ปูคา นายอัธยา อนบเพชรผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กวงอุดมธาราหรือเขื่อนแม่กวงอุดมธาราเปิดเผยว่าทางโครงการได้มีการจัดประชุมโครงการต่อยอดโครงการประตูระบายน้ำพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยโครงการประตูระบายน้ำบ้านแม่ปูคาพร้อมระบบส่งน้ำเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการแรกในจังหวัดเชียงใหม่โดยมีลักษณะโครงการเป็นอาคารประตูระบายน้ำขนาดกว้าง 11 เมตรยาว 40 เมตรบานประตูระบายน้ำเป็นชนิดบานตรงขนาดบานประตูกว้าง 5 เมตรสูง 4 เมตรจำนวน 2 ช่องระบบส่งน้ำเป็นรางรินคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดกว้าง 2 เมตรสูง 1 เมตรและยาว 292 เมตรเพื่อที่เป็นการส่งน้ำในพื้นที่การเกษตรของพี่น้องราษฎรในพื้นที่บ้านแม่ปูคาเหนือจำนวน 275 ไร่เพื่อเป็นการเพิ่มความสามารถในเรื่องของการระบายน้ำในลำน้ำแม่ปูคาที่ยังมีประสิทธิภาพบรรเทาปัญหาเรื่องของอุทกภัยในพื้นที่บ้านแม่ปูคาเหนือและบ้านใกล้เคียงจำนวน 340 ครัวเรือน 870 คนเพื่อให้ราษฎรในพื้นที่ดังกล่าวนั้นมีผลผลิตทางด้านการเกษตรที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีผลผลิตและรายได้เพิ่มต่อปีมีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินซึ่งที่ประชุมก็ได้มีการดำเนินการต่อยอดโครงการดังกล่าวรวมไปถึงเรื่องของการพิจารณาการพัฒนาคุณภาพชีวิตเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการมีส่วนร่วมให้เกิดความยั่งยืนซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาดำเนินการในขณะนี้ องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรร่วมกับหน่วยงานเกี่ยวข้องจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดและช่องทางการจัดจำหน่ายลิ้นจี่คุณภาพที่แม่ใจจังหวัดพะเยา องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดพะเยาจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดและช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าลิ้นจี่คุณภาพระหว่าง 18-28 พฤษภาคมที่ตลาดสด BB อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาทั้งนี้ในเดือนพฤษภาคมของทุกปีผลผลิตลิ้นจี่ของภาคเหนือจะออกสู่ตลาดเป็นจำนวนนักเสี่ยงต่อปัญหาเรื่องของผลผลิตล้นตลาดราคาตกต่ำพี่น้องเกษตรกรปลูกลิ้นจี่จะประสบปัญหาการระบายผลผลิตอยู่เป็นประจำได้รับผลกระทบเรื่องของราคาตัวมารวมไปถึงผลผลิตอาจจะเกิดความเสียหายจากการจัดเก็บและภัยจากธรรมชาติซึ่งเป็นช่วงที่มีความเสี่ยงโดยเฉพาะพายุฤดูร้อนทั้งนี้นายปณิธานมีชัยโยผู้อำนวยการองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก.เปิดเผยว่ากิจกรรมดังกล่าวครั้งนี้เป็นโครงการที่เกิดขึ้นด้วยความร่วมมือของทุกหน่วยงานต่างๆที่ร่วมกันในการบรรเทาผลกระทบและส่งเสริมการตลาดเปิดช่องทางการจำหน่ายลิ้นจี่ให้พี่น้องเกษตรกรรวมมาถึงประชาชนก็สามารถที่จะได้เข้าถึงผลผลิตทางการเกษตรโดยตรงจากผู้ผลิตสำหรับกิจกรรมดังกล่าวนั้นก็จะมีลิ้นจี่พันธุ์ฮงฮวยคุณภาพและที่ปลูกในพื้นที่ของจังหวัดพะเยาซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ปลูกหนักที่สุดแห่งแหล่งหนึ่งของประเทศก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆต่อเนื่องเพื่อส่งเสริมให้เกิดการหมุนเวียนของกระแสเศรษฐกิจในพื้นที่ลดผลกระทบกับพี่น้องเกษตรกรตัวโดยงานจะมีตั้งแต่ 18 ถึง 28 พฤษภาคมช่วง 10 โมงเช้าจนถึง 4 โมงแลง ศูนย์วิจัยภูมิภาคเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือ GISNOT ภาคเหนือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดกิจกรรมร่วมกับสสส.เพื่อสานพลังเครือข่ายท้องถิ่นเพื่อการรับรู้รับปรับตัวจากภัยพิบัติของฝุ่น PM 2.5 ศูนย์ภูมิภาคเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศภาคเหนือหรือ GISNOT คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมกับสสส.จัดเวทีวิชาการประสานพลังเครือข่ายท้องถิ่นเพื่อการรับรู้ปรับตัวจากภัยของฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่ภาคเหนือโดยมีการจัดขึ้นที่โรงแรมเซ็นทรัลริเวอร์ไซด์จังหวัดเชียงใหม่มีนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ประธานกรรมการกำกับทิศทางของแผนสุขภาวะชุมชนสสส.เป็นประธานในการเปิดงานครั้งนี้และมีวิทยากรร่วมเสวนาในเรื่องของประเด็นสถานการณ์ปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ของภาคเหนือปัญหาหมอกควันข้ามแดนปัญหาเรื่องของการจัดการฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่และประเด็นกฎหมายนโยบายสู่การแก้ปัญหาไฟพิบัติของฝุ่น PM 2.5 ทั้งนี้มีเป้าหมายว่าเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้พี่น้องในพื้นที่และชุมชนในการร่วมกันขับเคลื่อนแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบต่อเนื่องและขยายความเข้มแข็งนี้ให้ครอบคลุมและทำให้สังคมนั้นตระหนักถึง PM 2.5 ร่วมกันแก้ไขให้เกิดความยั่งยืนในระยะยาวการทำงานนี้ได้มีการดำเนินการโดยฝ่ายวิชาการมาต่อเนื่องและประสบผลสำเร็จเห็นผลชัดเจนทางสสส.เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเชื่อมโยงการทำงานดังกล่าวให้เกิดการขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลให้ทุกฝ่ายที่ดำเนินการอยู่นั้นมาบูรณาการร่วมกันให้งานนั้นมีประสิทธิภาพ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยาตรวจแรงงานและความปลอดภัยในการทำงานของสถานประกอบกิจการ นางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยาเปิดเผยว่าได้มอบหมายให้ ทีมงานของวิชาการแรงงานชำนาญการกลุ่มปฏิบัติการลงพื้นที่ตรวจแรงงานในระบบและความปลอดภัยในการทำงานของสถานประกอบการในพื้นที่ของอำเภอแม่ใจ5 ตี้ตามได้มีการวางแผนไว้ประเภทกิจการเรื่องของรับเหมาก่อสร้างวัสดุก่อสร้างผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ผลิตคอนกรีตผสมเซตและผลิตจำหน่ายหลังคาเหล็กเมทัลชีทมีลูกจ้างรวม49คนเพราะว่าสถานประกอบการได้มีการปฏิบัติบ่เป็นไปตามพรบคุ้มครองแรงงานปี 2541 และพรบความปลอดภัยชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมจำนวน5แห่งบางจุดแต่ภาพรวมทั้ง5แห่งก็บ่พบการใช้แรงงานเด็กแรงงานบังคับและการค้ามนุษย์ซึ่งโอกาสเดียวกันนี้ทางเจ้าหน้าที่ที่ลงตรวจก็ได้ชี้แจงแนะนำนายจ้างและผู้ประกอบการรวมไปถึงลูกจ้างเพื่อรับรู้รับทราบสิทธิในเรื่องของการคุ้มครองแรงงานและความปลอดภัยในการทำงานเพื่อที่จะให้สถานประกอบการนั้นได้ดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายดูแลซึ่งกันและกัน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดกิจกรรมพลังบวรร่วมใจสืบสานวัฒนธรรมไทยสวมผ้าไทยทำบุญตักบาตรทุกวันพระ นายสรัญยูมีทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยว่าได้ ให้ส่วนราชการได้ดำเนินการปฏิบัติการเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติของพี่น้องข้าราชการทุกส่วนราชการรวมไปถึงพี่น้องประชาชนในการร่วมกันรณรงค์ในกิจกรรมรวมพลังบวรร่วมใจสืบสานวัฒนธรรมไทยสวมผ้าไทยทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณรทุกวันพระโดยที่จังหวัดนั้นก็ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นต้นแบบและขยายผลที่บริเวณสวนสาธารณะหนองจองคำตำบลจองคำอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งทางนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นเจ้าภาพในเรื่องของการขับเคลื่อนดังกล่าวเพื่อจะเป็นการดำเนินการตามบทบาทในเรื่องของการเกื้อหนุนระหว่างวัดชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืนโดยการมีส่วนร่วมแบบพลังบวรหรือบ้านวัดโรงเรียนซึ่งจะได้มีการสืบสานประเพณีอันงดงามวิถีชีวิตที่งดงามและรากเหง้าวัฒนธรรมของพื้นที่ให้สืบทอดกันต่อไปโดย จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยสำนักงานชุมชนจัดกิจกรรมตลาดชุมชนพอเพียงนิทรรศการแสดงผลงานและองค์ความรู้ของหน่วยงานสู่ประชาชน นายเชษฐา มุสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยว่าทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ขับเคลื่อนภารกิจตามยุทธศาสตร์และแนวทางการพัฒนาจังหวัดโดยเฉพาะเรื่องของการส่งเสริมขับเคลื่อนพลังของเศรษฐกิจพอเพียง จึงได้มีการจัดกิจกรรมตลาดชุมชนพอเพียงนิทรรศการแสดงผลงานและองค์ความรู้ในด้านต่างๆของหน่วยงานเพื่อไปสู่พี่น้องประชาชน ทั้งนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนในฐานะเจ้าภาพหลักก็ได้มีการจัดกิจกรรมครั้งนี้ หลายครั้งที่ผ่านมาได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี จึงได้มีการจัดขึ้นที่บริเวณด้านหลังของศาลากลางหลังเก่าของจังหวัดแม่ฮ่องสอนวัตถุประสงค์สำคัญในเรื่องของการดำเนินการครั้งนี้ก็เพื่อที่จะนำเสนอผลงานการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆ การถ่ายทอดองค์ความรู้ ไปสู่พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมไปถึงองค์ความรู้ต่างนี้ส่งทอดไปยังพี่น้องประชาชนทั่วไปนักเรียนนักศึกษา ซึ่งงานนอกจากนั้นก็ยังจะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น รวมไปถึงการจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าโอท็อป และผลผลิตทางการเกษตร และสินค้าที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีพเพื่อบรรเทาผลกระทบจากค่าครองชีพที่สูงเวลานี้ตัว จิตอาสาอำเภอฝางร่วมกันปลูกต้นกล้วยกว่า 7,000 ต้น เพิ่มพื้นที่ป่าเปียก สร้างแนวทางลดปัญหาเรื่องของหมอกควันไฟป่าในอนาคต ที่บริเวณป่าชุมชนตำบลแม่คา หมู่ 8 บ้านห้วยเดือ ตำบลแม่คา อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์ สุภกิจโกศล นายอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมโครงการสิ่งแวดล้อมชุมชนและเพิ่มพื้นที่สีเขียวประจำปีงบประมาณ 2566 โดยเจ้าภาพหลักคือเทศบาลตำบลแม่คา ได้ร่วมกับอำเภอฝาง รวมไปถึงคณะสงฆ์ตำบลแม่คา กำนันผู้ใหญ่บ้าน ภาครัฐเอกชนในพื้นที่ พี่น้องประชาชน เยาวชน และประชาชน จิตอาสาทุกกลุ่มร่วมกันดำเนินการโครงการนี้ขึ้นเพื่อที่จะร่วมกันเพิ่มพื้นที่ป่าและต้นไม้ในพื้นที่ของเขตเทศบาลตำบลแม่คาให้มีภูมิทัศน์ทัศนียภาพร่มรื่นสวยงาม สร้าง สิ่งแวดล้อมที่ดีลดภาวะโลกร้อน เพิ่มพื้นที่ป่าเปียก โดยน้อมนำตามแนวทางพระราชดำริป่าเปียก มาแก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่ เป็นการสร้างแนวกันไฟลดปัญหาหมอกควันและไฟป่าจากการเผาป่าและส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ได้มีการตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตามแนวทางทฤษฎีการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าไม้ด้วยการใช้ทรัพยากรน้ำ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสร้างแนวป้องกันไฟเปียก Wet Fire Break ตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ของประเทศไทย โดยได้ ร่วมกัน ปลูกต้นกล้วยกว่า 7,000 ต้น เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวในพื้นที่ตำบลแม่คาดังกล่าวนี้ และเป็นการส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงความสำคัญในการร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เกิดความรักสามัคคีปรองดองร่วมคิดร่วมทำร่วมกันอนุรักษ์และหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ ให้หนักขึ้น รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เจียงไฮ้สนับสนุนเกษตรกรเลี้ยงโคไทยพัฒนาสู่เศรษฐกิจผ่านโครงการโคล้านครอบครัว ที่บริเวณคอกกลางเครือข่ายโคเนื้อล้านนาบ้านกรวยใหม่ตำบลสันมะเข็ดอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนายอนุชานาคาไสยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีที่กำกับดูแลเรื่องของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติเป็นประธานในการเปิดงานสร้างเศรษฐกิจฐานรากสร้างชาติมั่นคงภายใต้โครงการเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากเพื่อการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนซึ่งมีนายเบญจพลนาคประเสริฐผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติพร้อมผู้เกี่ยวข้องร่วมในพิธีครั้งนี้โดยงานดังกล่าวนั้นเป็นการร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแสดงศักยภาพถึงความพร้อมกับการสร้างเศรษฐกิจฐานรากและความมั่นคงถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญเพราะเรื่องเศรษฐกิจฐานรากเป็นเรื่องสำคัญของประเทศโดยเฉพาะกองทุนหมู่บ้านที่มีอยู่นั้นมีการดำเนินการโดยตรงกับเศรษฐกิจฐานรากเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนโดยตรงทั่วประเทศโครงการนี้ปัจจุบันได้มีการพัฒนาต่อยอดสู่โครงการโคล้านครอบครัวที่จะมีการตอบโจทย์เรื่องของการสร้างฐานเศรษฐกิจของฐานรากให้เข้มแข็งถือเป็นกำลังซื้อของประเทศหลักนี่ให้พี่น้องประชาชนในส่วนของกองทุนหมู่บ้านสามารถหลุดพ้นจากความยากจนได้แห่งระดับหนึ่งและมีรายได้เพิ่มขึ้นในการดูแลครอบครัวและคุณภาพชีวิตของตัวเก่าซึ่งทั้งนี้โครงการดังกล่าวเป็นการดำเนินการครั้งที่9ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายคือสมาชิกกองทุนหมู่บ้านในพื้นที่รับผิดชอบ6จังหวัดภาคเหนือคือเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนลำปางและลำพูนโดยมีกิจกรรมทำแล้วทำง่ายทำได้ทำไม่ยากโดยทางประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านในพื้นที่สาขาที่ดูแลเรื่องดังกล่าวนี้เป็นต้นแบบในเรื่องของการเจรจาธุรกิจระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐเอกชนเพื่อให้เกิดผลที่จับต้องได้ตัวซึ่งถือว่าโครงการดังกล่าวนี้จะได้มีการขับเคลื่อนต่อยอดต่อไปและส่งต่อให้รัฐบาลใหม่สามารถที่จะนำไปต่อยอดเพื่อพัฒนาให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น สาธารณสุขเชียงรายเฝ้าระวังสถานการณ์แพร่ระบาดของไข้เลือดออกโดยลงให้พี่น้องประชาชนช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายอย่างเต็มที่ นายณรงค์ลือชาผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่าสถานการณ์ไข้เลือดออกในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเวลานี้เพิ่มขึ้นหนักกว่าปีที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดเจนและมีความกังวลว่าจะเป็นโรคระบาดใหญ่ในทุก 4-5 ปีในภาพรวมซึ่งสถานการณ์นั้นค่อนข้างเป็นไปในทิศทางเดียวกันของประเทศเวลานี้ที่มีการระบาดอย่างหนักจึงขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันระมัดระวังอย่าประมาทช่วยกันในการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนและอากาศร้อนสมาชิกยุงลายได้สามารถเติบโตในเวลาอันสั้นโดยเฉพาะช่วงเดือนมิถุนายนถึงกันยายนของพี่น้องชาวเชียงรายได้เฝ้าระมัดระวังเรื่องปัญหาไข้เลือดออกนี้ตัวซึ่งทางการป้องกันโรคไข้เลือดออก สำคัญที่สุดก็คือบ่ให้มียุงถ้ามียุงก็จะต้องจัดการให้ได้2คือให้ยุงกัดซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นองค์ความรู้ที่ทุกเครือข่ายอสม.หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะได้ช่วยกันรณรงค์สร้างความตระหนักให้พี่น้องประชาชนช่วยกันป้องกันอย่างเต็มที่เพื่อบ่ให้เกิดการระบาดอย่างรุนแรงในทั้งนี้จากสถานการณ์พบว่าใน การสะสมของผู้ป่วยติดเชื้อไข้เลือดออกของจังหวัดเชียงรายถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมมีกว่า100คนแนวโน้มเพิ่มขึ้นแหมต่อเนื่องเนื่องจากเดือนเมษายนนั้นพบแค่3คนพฤษภาคมนั้นพบถึงเกือบ50คนซึ่งก็ถือว่าสถิติของการป่วยติดเชื้อโรคไข้เลือดออกปีนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วง วันนี้ขอบคุณนักๆกำหนึ่งนะครับลาไปก่อนเนอร์อยู่ดีมีสุขกันทุกผู้ทุกคนครับดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
วันนี้เราจะใกล้กันมากขึ้น สถานีวิทยุมก.ตอบสนองทุกการรับฟังในทุกพื้นที่กับอีกหนึ่งช่องทางการรับฟัง
ข่าวสารการเกษตร
ภาษา วัฒนธรรม
และสาระน่ารู้อีกมากมาย
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th
สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ